แต่เพื่อนคิดว่าเลิกแล้ว ก็เลยชวนกันมาแล้วก็มานั่งสังสรรค์กันที่หน้าบ้าน ฝั่งคนเจ็บเนี่ยเขาเป็นไรเดอร์ ก็ช่วงที่กำลังรอกับข้าวเนาะก็มานั่งอยู่กับเพื่อน
อืม
สักพักหนึ่งเพื่อนชื่อเต้
อืม
ซึ่ง ในวงอ่ะไม่มีเหล้าไม่ได้มียาบ้าอะไรเลยนะเต้ไม่รู้คลั่งอะไรมาค่ะ
เออ
ลุกขึ้นมาจากวงแล้วเอามีดวิ่งไล่แทงเขาออกมา
เฮ้ย
ภาพที่คุณผู้ชมเห็นคนเจ็บคือทางด้านของคุณจิรศักดิ์
ครับ
ส่วนในเต้ที่ชี้เอาไว้เนี่ยคือในพีรวัตรคนที่ก่อเหตุนะคะ วงจรปิดบริเวณตรงหน้าบ้านเลยจุดที่เขานั่งสังสรรค์กันอยู่ จะเห็นว่ามันมีการยื้อยุดฉุดกระชากกัน โดยมีเพื่อนอีกคนนึงเนี่ยพยายามที่จะเข้าไปห้ามด้วย เพราะนั่งกันอยู่ประมาณ3คนพีรวัตรบอกผมก็ไม่รู้ยังไง อยู่ดีๆมันคลั่งและเอามีดแทงคอผม
เต้อย่ากูบอกให้ไปเอ้าเต้ เต้ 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 เต้อย่า เต้ หลังแทงทำไม หลังแทงทำไมปล่อย
โอ้ยพอเรียกเราไปมาหน่อย
แทงมาทำไม เอาเต้กูถามเนี่ย
เป็นไรพี่เต้
ไม่ใช่
เต้พาไปเร็ว
มึงแทงมาทำไม
เต้ แทงกูไหมเนี่ย
มึงแทงมาทำไม
โอ้ย แล้ว
กูถามว่ามึงแทงมาทำไม
โอ้โห
เอาไป เอาบ้านไปเต้กลับบ้านไป
แทงกูไหมเนี่ย
เอาแต่ ไม่มึงเริ่มแทงทำไม
เดี๋ยว
มึงก็โดน ไปนั่ง เอาสายผมหน่อยอย่าหาไม่ต้อง ไป เอาสายหน่อยไปนะเต้ เอาสายผมหน่อยพี่หางนั่งยาแผงลึกไป เครื่องนี้ไหม โอนด้วย ไปเต้กลับบ้านมึงกลับไหนก็กลับ
เร็ว
ไปโรงพยาบาลไปกูบ้านกูไหนวะ
คุณผู้ชมในนาทีชุลมุนกันเดี๋ยวจะได้ยินเสียงคนที่คุยกันว่าเต้เต้จริงๆคนชื่อเต้เนี่ยมี2คนชื่อซ้ำกันนะคะ1คนคือในพีรวัตรที่เป็นคนก่อเหตุ
อืม ครับ
แล้วอีก1คนที่ชื่อว่าเต้เหมือนกันชื่อว่าธนายุทธเป็นรุ่นพี่ ซึ่งธนายุทธเองพยายามจะเข้าไปห้าม แล้วก็ดึงมีดออกมาจากมือของในพีรวัตรมือมีด วันนี้คนเจ็บคือจิรศักดิ์ชื่อเล่นชื่ออั๋งค่ะเขาบอกว่าผมกับไอ้เต้พีรวัตรเนี่ยเป็นเพื่อนกันมาตั้งแต่เด็กเรียนกันมาด้วยกันโตขึ้นมาด้วยกัน
อืม
แล้ววันนั้นเป็นคนขี่รถมอเตอร์ไซค์ไปรับมาแล้วก็มานั่งเล่นคุยกันที่บ้านหลังเนี้ยเพื่อรอรับงาน
เออ
โดยมีรุ่นพี่อีกคนนึงคือธนายุทธ ซึ่งว่าชื่อเต้เนี่ย โดนแทงด้วยเหมือนกันนะคะ
นี่เขาจำลองให้ดูฮะแล้วบอกตอนนั้นตอนเวลาประมาณสักเที่ยงคืนก็มานั่งกินเหมือนกับมานั่งคุยกันสังสรรค์กันไม่มีเหล้าไม่มีแอลกอฮอล์ไม่มียาเสพติดหลังจากนั้นคนเจ็บคือจิรศักดิ์บอกว่าผมว่าเป็นไรเดอร์
มีดเสียบนี่แบบโอ้โห
แล้วโอ้โหดู ผมเป็นไรเดอร์นะตอนนั้นน่ะเหมือนกับออเดอร์มันมาพอดี
ค่ะ
ผมก็เลยขับรถออกไปพีรวัตรคนก่อเหตุมันจะบอกเฮ้ยมึงเดี๋ยวกูไปด้วยก็ขับรถกันไปฮะเนี่ยขึ้นรถกันไปแล้วก็กลับมาถึงบ้านถึงตี 2ก็ยังนั่งคุยกันปกติหลังจากนั้นคนที่ชื่อธนายุทธหรือว่าเต้คนเจ็บอีกคนนึงนี่นะฮะเป็นรุ่นพี่บอกเฮ้ย เรียกไอ้พีรวัตรมานั่งคุยแล้วบอกเฮ้ยมึงเรื่องยาบ้าเนี่ยมึงเลิกยังยาเสพติดเนี่ยมึงเลิกยังหลังจากนั้นเจ้าตัวก็คุยกันปกติฮะคุยไปคุยมาปรากฏว่าพีรวัตรคนก่อเหตุหยิบมีดขึ้นมาแล้วก็เหมือนกับมาแคะเหมือนแคะเล็บอะ
อ๋อทาแค่เล็บก่อน
เอามีดมาแคะเล็บตอนนั้นก็งงแล้วว่าเฮ้ยเกิดอะไรขึ้นวะแล้วก็เป็นไปตามภาพจากกล้องวงจรปิดเลยฮะไม่รู้พีรวัตรอะไรลุกขึ้นยืนมาแล้วก็เอามีดแทงคอเลยตอนนั้นก็งงมากว่าเฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นพอหลังจากที่ถามว่ามึงแทงกูทำไมมึงแทงทำไมเจ้าตัวคือพีรวัตรคนก่อเหตุได้แต่พูดว่าไม่รู้ไม่รู้แล้วก็วิ่งหนีไปหมดเลยหลังจากวันที่เกิดเรื่องเกิดราวถามไปอีกว่ามึงแทงพวกกูทำไมเจ้าตัวบอกกูขอโทษกูขอทบทวนตัวเองหน่อยก็แล้วกันเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเห็นบอกไอ้เจ้าพีรวัตรไปรับสารภาพกับแม่ว่าหลอนหูแว่วแล้วสาเหตุที่ต้องแทงเพราะมีคนมากระซิบข้างหูในวงก่อนที่จะลงมือว่าแทงพวกมันเลยแทงพวกมันเลยเลยเอามีดมาแทงลองฟังเสียงคุณจิรศักดิ์คนเจ็บดูฮะ
กดงานอยู่ครับก็มองโทรศัพท์อยู่แล้วก็ลุกผมนึกว่าจะกลับบ้านพี่เต้จะไปส่งอะไรอย่างงี้อยู่ๆแทงผมเลยผมตกใจไงพี่ผมเลยแย่งมีด จะแทงผมซ้ำ ผมเลยแย่งมีดไว้ก่อน แย่งไปถึงตรงนี้พี่ ผมเลยตะโกนบอกพี่เต้ช่วยผมด้วยพี่ผมโดนแทง พี่เต้วิ่งเข้ามาช่วยแล้วถามแทงทำไมเนี่ย ครับพี่แล้วพี่เต้ก็โดนแทงเข้าขาเหมือนจะแทงพี่เต้เข้าช่วงนี้แหละครับแต่เหมือนพี่เต้ดึงหลบครับ เลยเข้าที่ช่วงนี้ครับหัวเข่าใต้หัวเข่าก็คือยังถามอยู่ว่าแทงผมเรื่องอะไรเพราะว่าผมก็ไม่รู้ว่าแทงผมเรื่องอะไรผมก็อยากรู้เหมือนกันมันบอกกูขอโทษขอทบทวนตัวเองก่อนแค่นี้ครับ เห็นพี่ผมบอกว่ามีอาการ
คุณผู้ชมคะแล้วตอนที่แยกย้ายกันออกไป ส่งข้อความแชทไปถามเฮ้ยมึงทำกูทำไมวะ กูขอโทษมึงมีเหตุผลปะที่แทงอยากรู้จริงๆบอกกูหน่อยกูไม่ดีเหรอคือเป็นเพื่อนกันแล้วพามาอยู่ด้วยเพื่อจะให้เลิกยากลับมาทำอย่างนี้กับกูอีกกูขอโทษกูขอทบทวนตัวเองก่อน คุณผู้ชมคือเพื่อนอะหลอนแล้วพยายามจะเนี่ยมาหางานทำกันมาเป็นไรเดอร์กันเนี่ยดูกูทำงานสิ แต่เพื่อนเป็นแบบนี้ค่ะ กูขอโทษขอทบทวนตัวเองก่อนแล้วหลังจากนั้นหายไปเลยสุดท้ายแล้ววันนี้เราเดินทางไปเจอกับพ่อของนายพีรวัตรนะคะคุณพ่อบอกว่าวันที่เกิดเหตุลูกกลับมาที่บ้านเนื้อตัวเปื้อนเลือดไปหมดเลย
โอ้
พ่อก็ถามเฮ้ยเป็นอะไร ลูกชายตอบว่าไปแทงคนมาแต่ก็ไม่ได้เล่ารายละเอียดอะไรหลังจากนั้นแม่เขาเป็นคนคุยเพราะว่าลูกบาดเจ็บเหมือนกันตอนนั้นน่ะโดนมีดบาดที่มือแม่ก็ทำแผลให้แล้วหลังจากที่แม่ทำแผลให้เสร็จลูกชายหายออกจากบ้านไปแล้วติดต่อไม่ได้อีกเลยค่ะคือวันนี้คุณจีรศักดิ์คนเจ็บเนี่ยเขาบอกผมอะเกือบตายนะมันเอามีดทิ่มคอตำรวจยังจับไม่ได้แต่พ่อบอกก็ช่วยไม่ได้เหมือนกันเพราะลูกออกจากบ้านไปซึ่งจริงๆแล้วลูกเพิ่งจะกลับมาอยู่ที่บ้านได้แค่อาทิตย์เดียวนะคะไปติดคุกมาจ้ะ คดียาเสพติดแล้วก็ถูกส่งตัวไปบำบัดเพิ่งจะกลับมาอยู่บ้านได้อาทิตย์หนึ่งแล้วเหตุการณ์ทั้งหมดคือผมก็ไม่ได้ทอดทิ้งคนเจ็บมีตังประมาณสัก 4,000 น่ะเดี๋ยวจะเอาไปมอบให้เขาเป็นค่ารักษาพยาบาลเบื้องต้นไม่ได้จ่ายเงินเพราะปิดจบคดีอะไรนะแต่ข้อเท็จจริงทั้งหมดก็ตามที่เห็นลูกผมมันก็ติดยาแล้วก็รู้ว่าเป็นเพื่อนกันมาสุดท้ายถ้าพีรวัตรเต้ดูข่าวอยู่พ่อฝากบอกนะคะให้มามอบตัวซะเดี๋ยวพ่อจะพาไปหาตำรวจแล้วก็บำบัดยาเสพติด
นอนอยู่อันนี้เขาคุยกับแม่เขาเขาก็เค้นอยู่ตั้งนานนะเค้นเห็นบอกเค้นอยู่ตั้งนานแต่ก็เห็นมีเลือดอยู่
อืม ค่ะ
แต่ไม่ถามอะไรมากมายแต่ว่า
อา
บอกไปทำร้ายคนมาพอใจยังผมก็เห็นแม่ก็พูดอย่างนี้
อ้อ อืม
ผมก็พูดไม่ออก
คือคืนนั้นน้องได้นอนที่บ้านไหมคะพ่อ
ไม่อะไม่
อา
ก็หลังจากมีเรื่องก็หายไปเลยออกจากบ้านไปแต่เชื่อว่าไม่ได้หลบหนีหรอกผมรู้ว่าลูกผมอ่ะมันไม่ได้หลบหนีหรอกเพียงแต่จังหวะนั้นมันคงจะตกใจ
อืม
ไม่ว่าเขาไม่ว่าเรานะจากมันเกิดเรื่องอะไรผมก็ไม่ทราบนะ
อือๆๆ พ่อแล้วน้องอยู่บ้านน้องมีอาการไหมคะมีการหูแว่วมีอาการอะไรอย่างงี้ไหมคะพ่อ
<coughs> มีคุยโทรศัพท์คนเดียวก็มีไม่ถือหางว่าลูกผมผิดลูกผมถูกไม่ผมพูดตามความจริงผิดก็คือผิดถูกก็คือถูก
อา อืม
ก็คือ อยากจะให้ ดำเนินการเหมือนกันแล้วก็อยากจะให้ไปบำบัด
นี่ฮะคุณผู้ชมสุดท้ายแล้วบอกเงิน 4,000 ที่จะเอาไปให้กับทางด้านคุณจิรศักดิ์ถูกไหม
ค่ะ
3,000 แล้วก็คุณธนาวุฒิอีก 1,000 อันนี้ไม่ได้เพื่อจะปิดปากเพื่อหลบคดีแล้ววันนี้เจ้าที่ตำรวจเตรียมออกหมายจับนะฮะทำร้ายร่างกายผู้อื่นแล้วก็พยายามฆ่าส่วนเรื่องคดีที่บอกว่าไปมียาบ้าใช่ไหม
ค่ะ
ก็ซ้อนท้ายเนี่ยพีรวัตรเนี่ยกับจิรศักดิ์ก็ซ้อนท้ายไปด้วยกันนี่แหละ
เอาไปด้วยกัน
แล้วโดนตำรวจจับยาบ้า 3-4 เม็ดแล้วก็โดนจับไปบำบัด
อ๋อ คุณผู้ชมคะหลังจากที่เกิดเหตุวันที่ 19เนี่ยเห็นบอกว่าได้ภาพจากกล้องวงจรปิดมาช่วงประมาณตี 3หลังเกิดเหตุแล้วมือมีดคือพีรวัตรเดินกลับบ้านไปเพราะขามาเพื่อนไปรับใช่ไหมจากบ้าน
ไหน
พีรวัตรพอก่อเหตุแทงเพื่อนเสร็จค่ะกึ่งเดินกึ่งวิ่งมุ่งหน้าไปที่บ้านของตัวเองแต่ลักษณะเหมือนระแวงเหมือนกันนะหันหน้าหันหลังสุดท้ายแล้วตอนนี้ตามตัวอยู่นะคะ
อ๋อ
พ่อก็บอกให้มาซะมอบตัวซะเพราะไปแทงเพื่อนเนี่ยมันก็เป็นคดีความเหมือนกัน
อัปเดต 34 HD App เวอร์ชันใหม่ มีรางวัลใหญ่รออยู่นะคะ